ได้รับเงินเดือนที่สูงขึ้นหลังจากถูกไล่ออกตอนจบ คนที่ประสบความสำเร็จไม่ได้โชคดี พวกเขาเคยถูกไล่ออกเหมือนกัน ล้มเหลวและผิดหวังเช่นกัน แต่พวกเขาเรียนรู้ที่จะล้มเหลวและประสบความสำเร็จให้เร็วขึ้น คนแรก ผู้ผลิตรายการโทรทัศน์ของบัลติมอร์บอกกับโอปราห์ วินฟรีว่า คุณไม่เหมาะกับข่าวทีวี ในฐานะผู้สื่อข่าวภาคค่ำ วินฟรีสร้างอารมณ์ในการแสดงข่าวสาร แต่ในที่สุดโปรดิวเซอร์ของสถานีโทรทัศน์บัลติมอร์ก็ทนไม่ไหว จึงหาคนมาแทนที่เธอ และเพื่อปลอบโยนเธอ เขาเลยเสนอให้วินฟรีมีบทบาทในรายการทีวีตอนกลางวันแทน วินฟรีเสียใจมากในตอนแรก เพราะตอนนั้นเมื่อเทียบกับข่าวภาคค่ำ ระดับของรายการทีวีในตอนกลางวันต่ำกว่ามาก แต่หลังจากรายการ People Are Talking กลายเป็นที่นิยม เธอก็ไม่เศร้าอีกต่อไป และความสำเร็จของรายการนี้ทำให้วินฟรีพบว่า ภารกิจที่ยิ่งใหญ่ของเธอคือการเป็นพิธีกรรายการทอล์กโชว์ โอปราห์ วินฟรีเป็นหนึ่งในคนดังของชาวแอฟริกันอเมริกันที่มีอิทธิพลมากที่สุดในอเมริกา เป็นบุคคลดังในยุคทศวรรษนี้ และเป็นไอดอลของน้องนาทีด้วยนะคะ คนที่สอง ซาลลี่ ควอนเชค ผู้หญิงที่มีอิทธิพลมากที่สุดในวอลล์สตรีท ถูกไล่ออกจาก Bank of America ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ สองปีหลังจากที่ควอนเชคถูกขุดจาก City Bank of America ไล่ออก อดีตประธานฝ่ายบริหารความมั่งคั่งและการลงทุนระดับโลก หลังจากการรวบรวมกิจการกับ Merrill Lynch Bank of America ลังเลที่จะจัดโครงสร้างผู้บริหารระดับ C ของบริษัทใหม่ ในการประชุม Third Matrix เมื่อเดือนมิถุนายน สองพันสิบสาม ควอนเชคพูดว่า ฉันรู้สึกขอบคุณที่ฉันถูกไล่ออก หลังจากนี้จะมีกี่คนที่ปรากฏตัวในหน้าแรกของ Wall Street Journal เนื่องจากถูกไล่ออก ปี สองพันสิบสาม ควอนเชคได้ซื้อสมาชิกที่มาจาก หนึ่งร้อยสามสิบ ประเทศ เครือข่ายสังคมหญิงที่มีสมาชิก สามหมื่น คน ที่ชื่อว่า eighty-five Broad ซาลลี่ ควอนเชคเป็นผู้หญิงแกร่ง ส่วนน้องนาทีเป็นผู้หญิงสวย <laughs> มาถึงคนที่สาม โรเบิร์ต เรดฟอร์ด เขาเป็นคนที่ขี้เกียจ แต่เขาสามารถส่องแสงในสาขาอื่นๆ โรเบิร์ต เรดฟอร์ด ตอนวัยรุ่นเป็นคนงานที่ Standard Oil เขาเป็นคนซุ่มซ่ามเล็กน้อย เมื่อหัวหน้างานพบว่าเขาแอบงีบในเวลาทำงานในวันหนึ่ง แต่หัวหน้าไม่ได้ไล่เขาออก เพียงแต่ย้ายเขาไปแผนกอื่นแทน แต่เขาก็ยังทำความยุ่งเหยิง หลังจากที่เขาทำขวดแก้วแตกหลายใบ เขาถูกไล่ออก แต่เขากลับมีความกล้ามากขึ้นที่จะไล่ตามความฝัน เขาไปเรียนที่มหาวิทยาลัยโคโลราโด และย้ายไปที่นิวยอร์ก จากนั้นก็กลายเป็นนักแสดงที่มีชื่อเสียงโด่งดัง ทางที่เราเป็น The Way We Were เมื่อน้องนาทีดูหนังเรื่องนี้ทีไรนะ ร้องไห้ทุกทีเลยอ่ะ มาถึงคนที่สี่ ก่อนที่จะถูกเรียกว่าโค้ชแห่งปีของ เอ็น เอฟ แอล Bill Belichick ถูกขับออกจากคลีฟแลนด์บราวน์ เขานำทีม New England Patriots ด้วยการชนะ สาม ครั้งใน ห้า เกมซูเปอร์โบว์ แต่ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า หัวหน้าโค้ชเบลิชิกถูกไล่ออกโดยอาร์ต โมเดล นายจ้างของคลีฟแลนด์บราวน์ แต่ต่อมาในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ได้รับเลือกให้เป็น National Football League เอ็น เอฟ แอล ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ และ สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นักอเมริกันฟุตบอลหล่อๆทั้งนั้นเลยน้องนาทีชอบชอบ คนที่ห้า ฟอร์ด เขาไม่ต้องการลีลาโคค่า ดังนั้นเขาจึงมาหาไครสเลอร์พร้อมกับแนวคิดของเขา ลีลาโคค่าได้รับการเลื่อนตำแหน่งให้อยู่ในระดับต้นๆของ Ford Motor Company แต่เขาไม่ลงรอยกับเฮนรี่ ฟอร์ด ซี อี โอ และประธานกรรมการของบริษัท หลังจากชุดความคิดที่ไร้ประโยชน์และแย่ รวมถึงฟอร์ดพินโต ลาโคค่าถูกขับออกไป ลาโคค่าได้รับคัดเลือกอย่างรวดเร็วโดยไครสเลอร์ ซึ่งกำลังจะออกจากธุรกิจ เขาได้ยืมเงินจากรัฐบาลเพื่อฟื้นฟูบริษัทและใช้แนวคิดมากมายที่ฟอร์ดไม่เห็นคุณค่า เช่น Dodge Caravan และ Plymouth Voyager ทำให้บริษัทกลายเป็นที่นิยม ก่อนที่ลาโคค่าจะเกษียณในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง เขาเป็น ซี อี โอ ของบริษัทมาโดยตลอด เขายังมีชื่อเสียงในการพลิกบริษัทกลับมามีกำไรอีก น้องนาทีต้องทำงานหนักมากๆที่จะหาเงินซื้อรถที่ดีแล้วก็ขับรถไปชมวิวค่ะ คนที่หก มาคัสและแบงค์ ทำงานให้กับ Handy Dan บริษัทแฟรนไชส์วัสดุแต่งบ้านและวัสดุก่อสร้าง แต่พวกเขาถูกผู้ซื้อของบริษัทไล่ออก ทั้งสองตัดสินใจใช้แนวคิดที่ได้รับจาก Handy Dan เพื่อเริ่มต้นเครือข่ายวัสดุสร้างบ้านของตนเอง ร้านค้าที่มีส่วนลดสำหรับสินค้าทั้งหมด พวกเขาเรียกมันว่า Home Depot ไม่ถึง สิบ ปี พวกเขาเปิดสาขามากกว่า หนึ่งร้อย สาขา และทำรายได้มากกว่า สองจุดเจ็ด พันล้าน Handy Dan ออกจากธุรกิจในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า ก่อนก่อตั้ง Home Depot ผู้ร่วมก่อตั้ง เบอร์นี่ มาคัส และอาร์เธอร์ แบลงค์ ซึ่งทั้งสองคนเคยถูกไล่ออกมาแล้ว ตามสโลแกนของ Home Depot สินค้าพร้อมบริการด้วยใจไม่ให้รอนาน มาถึงคนสุดท้าย ผู้จัดการของ Grand Ole Opry บอกกับเอลวิส คุณเหมาะที่จะขับรถบรรทุกมากกว่า เอลวิสอาจเป็นราชาเพลงร็อก แต่เมื่อปีนขึ้นไปทีละขั้น นอกจากนี้เขายังประสบความพ่ายแพ้มากมาย หนึ่งวันหลังจากที่เขาแสดงที่ Grand Ole Opry ในเนชวิลล์ สหรัฐอเมริกา ผู้จัดการของคอนเสิร์ตบอกกับนักร้องว่าเขากลับไปที่เมมฟิสแล้วขับรถบรรทุกจะดีกว่า โชคดีที่เขาไม่ได้กลับไป เพสลีย์ยังคงแสดงอยู่ใกล้ๆแถวนั้น และในที่สุดเขาก็ได้ไปร่วมกับแฮงค์ สโนว์ นักร้องคันทรีที่โด่งดังที่สุด ในที่สุดเขาก็กลายเป็นฟิกเกอร์คลาสสิกของวงการเพลง เสียงร้องอันทรงพลังบวกกับดวงตาที่มีเสน่ห์ที่ทำให้สาวๆร้องโฮไม่หยุด น้องนาทีก็เช่นกันค่ะ น้องนาทีรู้สึกว่าทุกคนมีโอกาส แต่สงวนไว้สำหรับทุกคนที่พร้อมเท่านั้น สู้ๆนะคะทุกคน